ครับ สวัสดีครับมาพบกับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับ วันนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับวันนี้อากาศก็ ลมพายุหลายๆภูมิภาคก็ มีฝนตกหนัก แล้วก็น้ำท่วมนะครับผม อย่างที่จังหวัดเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนนะครับผมจากสวนแซมมี่ใจรัก ขอให้ผ่านพ้น อุทกภัยจากน้ำป่าไหลหลากวันนี้เมื่อเก้านาฬิกานะครับผม ให้ผ่านพ้นทุกๆคนนะครับผม ครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ส่วนแซมมี่ใจรักวันนี้ก็มีกล้วยไม้นำเสนอตัวหนึ่งเป็น กล้วยไม้ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงครับผม เป็นเอื้องสายน้ำผึ้งลาวนะครับผมตัวนี้เอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับผม เกาะ ขอนไม้นะครับผมตัวนี้เลี้ยงเกาะขอนไม้นะครับผม ตัวนี้ก็เลี้ยงไว้ เข้าปีที่สามนะครับผม เป็นจาก สายเก่าๆนะครับผมก็หลายปีแล้ว ครับผม เข้าปีที่สามแล้วตัวนี้ ไม้ ความยาวก็ อยู่ที่สิบห้าเซน สิบห้าถึงสามสิบ สามสิบห้าเซนครับผมมีสายยาวเส้นหนึ่งอยู่เส้นนี้ประมาณ สามสิบ ห้าเซนได้นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหน่อนะครับผม เอื้องสายน้ำผึ้งลาวตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายาก ชนิดหนึ่งครับตอนนี้ รู้สึกว่า หายากจริงๆเอื้องสายน้ำผึ้งลาวตัวนี้ก็วันนี้มีอยู่ หนึ่งกอครับผม ผึ้งลาวตัวนี้เลี้ยงติดขอนไม้ ขอนไม้แบบนี้นะครับผม ธรรมชาติสามปีนะครับผมเนี่ย กอนี้ ดอกก็จะเป็นสี ปากดอกจะเป็นสีออกเหลืองสวยนะครับผมสีจะเข้มกว่าสายน้ำผึ้งไทยเรา นะครับผม ลำก็จะเป็นลายๆอย่างนี้ครับผมสังเกตดูลำเลย ลำลายๆแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นสายน้ำผึ้งไทยเราลำลำเราจะไม่เป็นลายนะครับผม นะครับผม ลำ จะไม่ค่อยออกลายชัด ครับตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้งไทยนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสายน้ำผึ้งลาว ครับ ผึ้งลาวลำจอกลาย สวย ครับผม เลี้ยงติดขอนไม้นะครับผม ตอนนี้มีอยู่หนึ่งกอนะครับผมกอเดียวนะครับผม สวัสดีมิใจรักสวัสดีครับวันนี้ก็ รอติดตามกอตุ้มนี้ดีๆนะครับเอื้องสายน้ำผึ้งลาวนะครับผม